สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงธัชพารวยหวยไทยครับวันนี้พี่น้องครับผมจะ มาพบพี่น้องของเราในงวดวันที่17นะครับ17มกราคม65พี่น้องครับผมมาเจอพี่น้องและวันนี้ครับลุงธัชจะมานำเสนอเป็นเลขชุด3ตัวตรงๆพี่น้องครับชุดนี้ไม่ต้องกลับไม่ต้องเดินหน้าไม่ต้องถอยหลังครับซื้อตรงๆอย่างเดียวครับ110หน่วยวางหลักไว้แล้วและงวดสุดท้ายจะตัดด้วยแต้ม3ตัวบนพี่น้องครับ มาครับ ฟังคำเตือนเลยดีกว่าครับแล้วค่อยเข้ารายละเอียดกันครับ ว่ามันจะมีทีเด็ดยังไงสูตรนี้ครับคำเตือนพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้นะครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นพี่น้องครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีด้วยความหวังดีจากลุงธัช Channel ครับมาพี่น้องครับมาดูตัวสูตรก่อนครับ สูตรที่1นะเผื่อใครอยากจะไปคิดคำนวณครับผมไม่ใช้10ครั้งที่3บวกหน่วยครั้งที่4บวกได้เท่าไหร่บวก0บวก1บวก1จะได้อยู่4ตัว นี่คือหลักร้อยครับชุดที่2ก็คือเอา3คูณหมื่นพี่น้องครับได้เท่าไหร่แล้วก็บวกไป5ตัวครับบวก0บวก1บวก1จะได้ตัวเลขอยู่5ตัว ส่วนหลัก10ครับให้ใช้10ครั้งที่4ครับ10ครั้งที่4เป็นอะไรมาบวก1 1 1 1ได้4ตัวครับ10ชุดที่2 3คูณ10บนครับ คูณได้เท่าไหร่บวกไปอีก5ตัวครับจะมีตัวเลขอยู่5ตัวในสูตรหลัก10ส่วนหลักหน่วยพี่น้องครับ3คูณหน่วยครั้งที่4ผลคูณได้เท่าไหร่บวก1บวก1บวก1ไปได้5ตัวครับ และ3คูณร้อยครั้งที่4ครับ คูณได้เท่าไหร่แล้วก็บวก0 1 1 1จะได้อยู่5ตัวเหมือนกันครับสูตรเมื่อกี้นี้บวก1นะครับ ส่วนแต้ม3ตัวบนครับผมไม่ใช้แสนบวกหมื่นและก็บวก10หน่วยครั้งที่4และก็บวกเพิ่มไปครับ บวก0 1 1 1จะได้ตัวเลขอยู่5ตัวมาครับ วันนี้ผมทำไว้แล้วนะครับ10ที่3หน่วย หน่วยที่4 4บวก5เป็น9ได้9012ครับสำหรับหลักร้อย3คูณหมื่น3 3เป็น9 9012ได้ตัวเดียวกันครับได้ตัวเดียวกันนะ และตัวต่อไปพี่น้องครับ ตัวต่อไป ก็เป็นหลัก10ครับ หลัก10 10ครั้งที่4พี่น้องครับ10ครั้งที่4ก็คือ4 4บวก1ได้5 6 7 8 3คูณ10ครั้งที่4 3 4 12 2บวก0ได้2 3 4 5 6ส่วนหลักหน่วยพี่น้องครับ 3คูณหน่วยครั้งที่4 3 5 15 5บวก1เป็น6 7 8 9 0 3คูณร้อยครั้งที่4 3 2เป็น6 6บวก0ได้6ได้6 7 8 9 0นี่ครับส่วนแต้ม3บวก0ได้3 3บวก4ได้7 7บวก5ได้12ได้2 3 4 5 6ประมาณนี้ครับมาครับ เอามาตัดกันสูตรนี้ได้ตัดได้9012สูตรนี้ตัดได้5กับ6สูตรนี้ตัดได้6 7 8 9 0วันนี้เราจะซื้อ2ตัวบนอยู่10ชุด ถ้าซื้อ3ตัวบนจะ40ชุด และงวดสุดท้ายตัดด้วยแต้มจะเหลือกี่ตัวครับ มาครับ16พฤศจิกามาใช้1ธันวาครับออกอะไรครับ077258 258หลักร้อยคือ2หลัก10คือ5 2 5 5 5 5เอาใหม่พี่น้องครับ258มันอยู่ชุดนี้2ตรงนี้5ตรงนี้8ตรงนี้ครับ2 5 8 2 5 8บวกกันครับ2บวก5เป็น7 7บวก8เป็น15แต้ม3ตัวบนคือแต้ม5นี่ครับแต้ม5ของเราพี่น้องครับ มาครับมาดูงวดต่อไปพี่น้องครับ10ที่3เป็น8หน่วยที่4คือ1 8บวก1เป็น9 9 0 1 2 3คูณหมื่น 3 7 21ได้1 2 3 4 5 10ครั้งที่4คือ0 0บวก1ได้1 2 3 4 3คูณ10ที่4 3 0ได้0 0 1 2 3 4 3คูณหน่วยครั้งที่4 3 1เป็น3บวก1เป็น4 5 6 7 8 3คูณร้อยครั้งที่4 3 4 12 2บวก0ได้2 3 4 5 6แต้มรวมครับ0บวก7ได้7 7บวก0ได้7บวก1ได้8 8 9 0 1 2มาครับมาดูผลครับคำนวณจาก1ธันวานะวันนี้เอามาใช้16ธันวาพี่น้องครับออกอะไรครับออก6 3 9 2 3 5 2 3 5หลักร้อยเป็น2หลัก10เป็น3หลักหน่วยเป็น5โอ้นี่ไง5กับ6พี่น้องครับ5ตัวหนึ่ง มันมี5ด้วย5 เหลือ2ตัวครับ4 5 6 7นี้2 3 4 5 5 5 6 6 6งวดนี้ได้หลักหน่วย2ตัว หลัก14ตัวครับ ออก2 5 2 3 5นี่ครับถูก5พี่น้องครับ2 3 5บวกกัน2บวก3เป็น5 5บวก5เป็น0แต้ม3ตัวบนคือแต้ม0ครับ นี่คือแต้มที่ถูกมาครับมาดูงวดนี้พี่น้องครับ งวดนี้ได้9012และ90123หลัก10ได้3 4 5 6กับ6 7 8 9 0หลักหน่วย7 8 9 0 1 5 6 7 8 9ตัดออกเหลือ9012นะครับตัวเลขที่ถูกกัน วันนี้ตัดแล้วได้6ตัวเดียวสำหรับหลัก10ครับ หลักหน่วยได้7 8 9 7 8 9ได้3ตัว แต้ม3ตัวบนครับ3 4 5 6 7วันนี้เราจะซื้อ3ตัวบนอยู่แค่3ชุดคือ6 7 6 8 6 9ส่วนหลักร้อยได้4ตัวครับ มาครับตรวจเลยครับ30ธันวาพี่น้องครับ8 1 9 0 6 8 0 6 8หลักร้อยคือ0ครับ หลัก10คือ6เหลือ6ตัวเดียว หลักหน่วยคือ8นี่ครับ ได้0 6 8ครับ8บวก6เป็น14คือแต้ม4ครับนี่แต้ม4ของเรา ถูกแต้ม4ครับ มาครับพี่น้องครับทีนี้มาถึงงวดปัจจุบันแล้วครับมาดูงวดปัจจุบันครับคำนวณจาก30ธันวาคมไปใช้17มกราครับ หลักร้อยสูตรที่1ได้5 6 7 8สูตรที่2 3 4 5 6 7ตัดแล้วเหลือ5เหลือ6เหลือ7 5 5 6 6 7 7ส่วนหลัก10ครับ สูตรที่1ได้2 3 4 5สูตรที่2 3 4 5 6 7มี7อีกตัวหนึ่งสูตรนี้ ส่วนหลักหน่วยครับสูตรที่1ได้8 9 0 1 2และสูตรนี้ได้2 3 4 5 6ส่วนนี้ตัดแล้ว3 3 4 4 5 5เหลือ3เหลือ4เหลือ5ส่วนหลักหน่วยสูตรนี้ตัดแล้วเหลือ2ตัวเดียวพี่น้องครับมันจะมาไหม มันจะมาไหม จะเหมือนงวดนี้เป๊ะเลยครับเพียงแต่สลับกัน งวดที่ผ่านมา6อยู่ในหลัก10ตัวเดียวหลักหน่วยได้3ตัวและงวดนี้ครับหลัก10ได้3ตัวหลักหน่วยได้ตัวเดียว นี่ครับได้2หลัก10เป็น3 4 5เราจะซื้อ2ตัวบนอยู่3ชุดคือ3 2 4 2 5 2นี่นะครับ3 2 4 2 5 2จะซื้ออยู่แค่นี้ครับ เผื่อใครอยากจะเสี่ยงดวงเล่นเห็นลอตเตอรี่ก็ลองหยิบไว้ครับ นี่ครับ ส่วน3ตัวบน ลืมแต้มพี่น้องครับแต้มได้9 0 1 2 3 2ตัวบนได้3ชุด เอาหลักร้อย3ชุด มาวิ่งชนจะได้อยู่9ชุด งวดนี้ได้12ชุดครับหลักร้อยมันเหลือ4ตัวงวดนี้มันเหลือ3ตัว3 6 9ได้9ชุดครับ และนี้คือชุดกันถ้าชุดนี้ไม่มาจะออกชุดนี้ครับ38 39 28 29เท่านั้นหลักร้อยคือ5 6 7พี่น้องก็ลองหยิบมาชนเอา ถ้า ตามสูตรมันเด็ดๆได้อยู่แค่8ชุดครับ5 3 2 5 4 2 5 5 2 6 3 2 6 4 2 6 5 2และ7 3 2 7 4 2ได้อยู่แค่นี้พี่น้องครับตัวกันก็พี่น้องชอบหลักร้อยตัวไหนก็หยิบมาใส่เอาครับนี้เป็นตัวกันนี้เป็นชุดเต็ง โอเคนะครับสูตรนี้ ได้ประมาณนี้วิธีทำก็ตามนี้ครับ พี่น้องไปไล่ย้อนไล่คำนวณดูสูตรนี้บวก111นะครับ อันนี้ลุงทัศน์พิมพ์ผิด ก็เลยได้มาเขียนเอา มาครับสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้พี่น้องครับ ถ้าใครชอบ ก็ลองเอาไปใช้ดูครับสำหรับใครที่ยังไม่มีข้อมูลเนาะ มันได้แค่3หางมันก็น่าเสี่ยงเล่นครับ หลักร้อยเน้น5กับ7ครับ เน้น5กับ7เลยหลักร้อย5กับ7เด่นหลักร้อย3เด่นหลัก10อันนี้ก็ได้2ตัวเดียวเนาะ มันก็จะเป็น3 2เท่านั้นนะพี่น้องครับ3 2กับ5 2 3 2กับ5 2แค่นี้ครับ มาครับพี่น้องครับสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้ครับก่อนจะจากกัน ผมลุงธัชพารวยหวยไทยขอให้พี่น้องที่รับชมอยู่ทางช่องของลุงทัศน์นะครับจงโชคดีขอให้ถูก3ตัวตรงๆครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ